ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ วันนี้เรากำลังเผชิญสิ่งใดอยู่ หากทุกข์ใจจงอธิษฐาน หากเหน็ดเหนื่อย จงอธิษฐาน หากหมดหวัง จงอธิษฐาน จงอธิษฐานในทุกสถานการณ์ เพราะพระเจ้าทรงฟังคำอธิษฐานของเรา พระเจ้าพระบิดา พระสัญญาของพระองค์ได้บอกว่า บรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุข ขอพระเจ้าทรงประทานกำลังให้แก่ลูก เป็นที่พึ่งพิงในยามที่ลูกหมดสิ้นเรี่ยวแรง ขอทรงยกชูลูกขึ้นด้วยมือขวาอันมีชัย ให้ลูกได้พักสงบ หายเหนื่อยและเป็นสุข ลูกเชื่อในพระสัญญาที่บอกว่า พระองค์ประทานกำลังแก่คนอ่อนเปลี้ย และแก่ผู้ที่ไม่มีกำลังพระองค์ทรงเพิ่มแรง แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระเจ้าจะเสริมเรี่ยวแรงใหม่ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรี เขาจะวิ่งและไม่เหน็ดเหนื่อย เขาจะเดินและไม่อ่อนเปลี้ย ลูกขอมอบทุกสถานการณ์ที่ลูกกำลังเผชิญอยู่ ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ อธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการคำอธิษฐานเผื่อในเรื่องนี้เป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข 02 097 1900 กด 1